สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมากับเค้กส้มนะคะ เค้กส้มสูตรนี้นะคะ ไขมันไม่เยอะมากนะคะ ไขมันต่ำแล้วก็ใส่น้ำส้มลงไปเยอะมากๆค่ะ ทานแล้วสดชื่นแน่นอนค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวีดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ เปลือกส้มนะคะ ขูดลงไปเล็กน้อยนะคะ แค่พอให้มีกลิ่นส้มนะคะ ขูดบางๆนะคะ อย่าขูดลึกจนถึงด้านในนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะติดขมนะคะ ใครไม่มีส้มเปลือกหนานะคะ หรือส้มวาเลนเซียนะคะ สามารถใช้กลิ่นส้มได้ค่ะ จากนั้นนะคะ บี้น้ำตาลทรายกับเปลือกส้มให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำมันอโรมาของเปลือกส้มออกมานะคะ จะสังเกตเห็นว่าน้ำตาลทรายจะสีเหลืองขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะพักเอาไว้ค่ะ เราจะมาคั้นน้ำส้มนะคะ เราจะใช้น้ำส้มด้วยนะคะสำหรับเค้กสูตรนี้คั้นน้ำส้มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะชั่งน้ำส้มนะคะ เราได้น้ำส้มแล้วนะคะ พักเอาไว้ค่ะ ในอ่างผสมที่มีน้ำตาลทรายนะคะไข่ไก่สองฟองค่ะ จากนั้นนะคะใช้เครื่องตีนะคะ หรือตะกร้อมือก็ได้นะคะ ตีให้ส่วนผสมขึ้นฟูสีอ่อนลงนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมขึ้นฟูสีอ่อนลงแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะตีไปด้วยแล้วก็ทยอยใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะรินน้ำส้มคั้นนะคะ ลงไปในอ่างผสมช้าๆนะคะ ในขณะที่เรากำลังผสมค่ะ จากนั้นนะคะทยอยใส่นมค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาอบเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มทำนะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เราจะใส่ในส่วนของแป้งและผงฟูค่ะ แป้งเค้กค่ะ ผงฟูค่ะ ร่อนของแห้งลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ แล้วตีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ให้หมดผงแป้งค่ะ หยุดเครื่องนะคะแล้วปาดอ่างด้วยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีแป้ง นอนก้นนะคะ จากนั้นนะคะตีต่อค่ะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใช้ผ้ายางค่ะ ปาดนะคะที่ข้างอ่างก้นอ่างด้วยนะคะ ให้ดูว่าส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นพิมพ์ขนาด สิบห้า เซนหรือ หก นิ้วนะคะ วัดจากปากพิมพ์ด้านบนนะคะ ประมาณ สิบห้า เซนหรือ หก นิ้วนะคะ รองกระดาษไขให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เทเค้กลงลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะ เมื่อนำเบเทอร์ใส่พิมพ์แล้วนะคะ เคาะเบาๆนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ ด้านในนะคะ ให้ลอยขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะนำเค้กเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เค้กเขาเซ็ตตัวนะคะ สักครู่นะคะ สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ค่อยเอาออกจากพิมพ์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ